กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อะไรเนี่ย Hokkaido Cheesecake Hokkaido Cheesecake อะไรดีเนี่ย Farm Design Farm Design จะกินอะไรดี จะกินอะไรดี Hokkaido Milk Hokkaido Milk Hokkaido Milk White Milk อะไรดีเอ่ย เอาอะไรดีเอ่ย White Milk น้องน้องน้อง มี white milk ไหม
อะไรนะคะ
White milk
White malt เหรอคะ
โอ้ white malt ใช่ไหมอ๋อ white malt เดี๋ยวนะมี white malt น้องมี white malt ใช่ไหม
White malt ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้
พ่อเห็นจากไหนอ่ะ
White malt
ก่อนแล้วเป็นอะไรดีครับ
White malt White malt หนึ่งแก้วหนึ่งแก้ว white malt หนึ่งแก้ว
มอง
White malt หนึ่งแก้ว นี่แหละเขาเรียก white malt
เมลอะไรวะ
White malt หนึ่งแก้ว แล้วก็
ไวมอลหนึ่งแก้วครับ
ค่ะ แล้วก็โกโก้จะเอาอะไรนะ เดี๋ยวนะ อัลมอนด์อันนี้อะไรเนี่ย คาราเมลเหรอ อัลมอนด์คาราเมลเหรอ
มัคคิอาโต้มันเป็นกาแฟนะครับ
อ๋อกาแฟไม่เอา
ช็อกโกแลตอะนะแม่จะเอาช็อกโกแลตหรือเปล่า
แล้วช็อกโกแลตอยู่ไหนช็อกโกแลต
ร้อนเย็นปั่นครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นปั่นหรือเป็นเย็น
เป็นเย็นเป็นเย็นไม่ชอบปั่น
โกโก้เย็นไซส์เล็ก 75 บาท ไซส์ M 100 บาทครับ
ไซส์เล็ก75 บาท
เอาไซส์เล็ก แต่เป็นเย็นนะ ไม่ปั่นนะ
ครับ
ค่ะ ช็อกโกแลตเย็น แล้วก็โกโก้เอาอะไร
อ่าสตรอเบอรี่ชีสเค้กเปเป้แล้วกันครับ
ครับ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กหนึ่งแก้ว แล้วก็ขนม ขนมมีอะไร
ชีสเค้กตามนี้เลยครับ
ไหนขนม
อยู่ตรงนี้ครับ
ขนมนั่นแหละ
มี Hokkaido ชีสเค้กคลาสสิก
โอ้ย
choco โม double choco pudding
นี่ Hokkaido Cheesecake
ฮอกไกโดหนึ่งครับ
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นค่ะ โกโก้เอาอะไร อันนี้แม่เอา
ช็อกโกโม
โกโก้โมหนึ่งชิ้นนะ
ช็อกโก้มูหนึ่งชิ้นค่ะค่ะ
ครับเท่านี้ เอ๊ะ หรือว่าจะลองช็อกโกแลตอย่าง
อ๋อ
มันจะได้ต่างกัน
อ๋อ ต่างกันใช่ไหม
งั้นเปลี่ยนช็อกโกมูเป็นช็อกโกแลตเค้กครับ
อ๋องั้น เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน
ช็อกโกแลตเค้กตอนนี้หมดครับลูกค้าไม่มีนะครับ
เอาหมดงั้นก็ช็อกโกมูก็ได้
อ๋อเหรอ แล้วอันนี้ครัวซองเหรอคะ
ครัวซองตอนนี้ เมนูแผ่นป้ายด้านล่างตรงนี้ไม่มีนะครับ
ไม่มี
แล้ว
ลูกค้าอาจจะยกเลิกขาย
จะมีเฉพาะช่องบน
อ๋อแล้วครัวซองหมดเหรอคะ
นะครับ จะมีแค่ชีสเค้กตรงนี้นะครับลูกค้า
ครัวซองหมดเหรอคะ
ไม่มีแล้วครับ ลูกค้าจะยกเลิกขายนะครับ
ไม่ผลิตแล้ว
อ๋อ
ที่เห็นอยู่จะเป็นตัว apple crumble ครัวซองแล้วก็เป็น cheesy ครัวซองครับ
ที่โชว์นั้นมีขาย
ใช่ครับ
อ๋อ ไหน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 
แต่อันเนี้ยคนละ
นี่
ไหน
ตัวกันครับลูกค้า
สองตัวนี้
ไหน
เป็นแอปเปิล
อ๋อ
กับชีสลาวาเป็นครัวซองชีสลาวากับ
แอปเปิล แอปเปิล
คัมเบอร์
กับชีสลาวา
ใช่ครับ
กับ
แค่นั้นแหละ
แล้วอันนี้ละลูกนะ อ๋อ
อันนั้นก็คืออันเดียวกัน
อ๋ออันเดียวกัน อ๋องั้นก็ไม่มีก็ไม่เอาอ่ะไม่มีก็ไม่เอาค่ะ
ก็เท่านี้ครับผม
ครับขออนุญาตทวนรายการสินค้านะครับของลูกค้ามี
ค่ะ ค่ะ
white malt 1แก้ว ice choco ไซส์เล็ก1แก้วสตรอเบอรี่ชีสเค้กเปเป้ Hokkaido Cheesecake แล้วก็ช็อกโกโมชีสเค้กนะครับ ของลูกค้าใช้โปรโมชั่นอะไรไหมครับ
โปรโมชั่น หมายถึงอะไรคะ
AIS หรือว่า dtac ก็ได้ครับ
อ๋อดีแท็กมี
dtac ลด10 บาทได้1รายการครับ
มีแต่ว่า
อ๋อเหรอมี
ลูกค้ากดตามรหัสได้เลยครับป้ายแรกบรรทัดที่4นะครับ
กดตามรหัสใช่ไหม อ่ะได้ อ๋อ AIS ก็มีนะไปเอาเบอร์โทรศัพท์เข้ามาที่ AIS ก็มีนะคะ หลอด
หลอดทั้งช้อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งช้อนทั้งหลอด
ช้อนและหลอด อันนี
เนี่ย white malt
้ อ้าวนี่
white malt ของพ่อ
อันนี้ชื่อว่า White Malt นะ White Malt นะ White Malt ของพ่อเนี่ย Farm Design
อันนี้ของกบอันนี้ของกบก็แน่ๆเลย
ฟาร์มดีไซน์ ฮอกไกโด อ้าวโกโก้นี่มาจากนมฮอกไกโดเหรอลูก Japan
ฮอกไกโด ใช่ ใช่
19อะไร1987เหรอลูก
อันนี้ดูท่าทางของแม่
เดี๋ยวขอดูสิ19อะไรลูกไม่แม่ตะ
ส่วนโกโก้วันนี้จะให้กิน
1987
สรุปแล้ววันนี้จะกินให้กินไหม
<laughs> กินของพ่อออกไปเนี่ยของโกโก้
อันนี้ของโกโก้
ของโกโก้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เอากิน ถุงยาออกมา <laughs> ถุงยา ถุงยา โจ
อืม
อ้าว โกโก้
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือช็อกโกแลต
อ๋อ
ชื่อว่าเดี๋ยวพ่อชื่อว่าอะไรนะโกโก้เป็นคนสั่งอ๋อโกโก้เป็นคนสั่งโกโก้ชื่ออะไร
โกโก้สั่ง โกโก้โกโก้ชื่ออะไรลูก
นี่แม่สั่งชีสเค้ก เนี่
พ่อกับแม่
ยแม่สั่งชีสเค้ก
ชีสเค้กนะ
โกโก้สั่ง
โมโม
โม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 
โมโมชีสเค้ก
โมโมชีสเค้กคือวัวใช่ไหมวัวร้องโมโมใช่ไหม
เออใช่
โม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 
พ่อสั่งแม่บอกว่าแม่สั่ง
โมโมชีสเค้ก
แย่งกันสั่ง
<laughs> ก็สั่งอันเดียวกันไง อันเดียวกันไง อันนี้ Farm Design ของแม่ช็อกโกแลตแม่ชอบกินช็อกโกแลต
ครับ
ครับโกโก้ช็อกโกแลตนี่แหละเอากิน กินแต่โกโก้ช็อกโกแลต
อ่าลองดูซิอร่อยไหม อร่อยไหม
ไม่ได้ยังไม่ได้ทักเลย <laughs> สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
อร่อยมาก
อร่อยมาก สวัสดีครับ
อยากจะกินก็มาใต้ดิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากจะกินก็มาที่
สวัสดีครับ
แฟชั่นไอแลนด์
สวัสดีครับ
ใต้ดิน
Fashion Island ชั้นใต้ดิน
มาที่ ฟาร์มดีไซน์
ฟาร์มดีไซน์ ร้านฟาร์มดีไซน์
ฮอกไกโด ฮอกไกโด
ฮอกไกโด
Japan
Japan
1987
1987แปลว่าเขาทำ
สร้าง
ขายตั้งแต่ปี 1987 โอเค
1987 ฮอกไกโด
โอเค
แล้วก็ญี่ปุ่น Japan
โฆษณาให้เขานะเนี่ย
ก็ยังกัน
อ้าวอย่า
มากินไหมครับ
Happy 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 Family
ที่ท่านนี่
Happy Family
กิ นไปกินมาก็อ้วนอยู่นั่นแหละ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้อ้วนอ้วน เอออ้วนแน่
อร่อย
Happy Family สวัสดีค่ะ ที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ
โมโม่
ที่ Fashion Island ร้าน
โมโม่ ฮอกไกโด
ฮอกไกโด
ชีส
ใช่เหรอพ่อ Family Farm หรือ Farm Design
Farm Design
Farm Design ฟาร์มดีไซน์
นั่นเอาดูฟาร์มดีไซน์
ดู Farm Design
ฟาร์มดีไซน์
ชอบกินนมฮอกไกโดฮอกไกโด
ฟาร์มดีไซน์
ชอบ Farm Design
Farm Design
ดีมาก very good อร่อยไหม
อร่อย
very delicious
Yes, extremely delicious.
ไม่ได้กด ลืมกด ไว้หมอ very delicious
White malt, very delicious. Filmmaker,
ก็กินสิลูก
filmmaker, she's a filmmaker.
ก็กินสิกินสิลูกกินสิลูก
Filmmaker. Oh.
โต๊ะทำไมกระโดดกระเดก
เวรกรรม
Welcome
ลีลามณีลีลามณี
โอ๊ยเอียงเอียงอ่ะกล้องเอียงอ่ะ delicious แล้วก็
Delicious. Good.
Speak in English.
It's very delicious.
Why only short
Happy.
Only short sentence.
Because we talk less. We are not talkative people. We are just normal people.
Normal people.
We talk less, eat more.
Eat more.
Sit down, sit down, Mom, sit down.
<laughs>
Eat, sit down. You need to sit down. You talk too much, Mom.
Yes.
Sit down.
Oh, thank you, thank you.
Calm down. Don't get too excited. Calm down, calm down.
<laughs> Thank you,
Mom, calm down.
thank you, thank you.
Okay.
I want video YouTube.
Mm.
Now I take. Wow, wow, wow,
Yes. Mm.
wow,
Wow.
wow, wow. Move. It's move.
Yeah. 50% discount only one item, is it? Only one item,
No.
50% discount.
Oh, oh.
Not all. She said all.
No, not all. One. Only one.
Only 10 baht
Mm,
discount. 10 baht.
mm,
10 baht
mm,
for you. Only
You misunderstand.
10 baht.
mm.
She said all. No.
Ow, I think that is all discount.
No, not for all. Just one item.
Only one item.
Mm,
This one. Only this one. 50% only this one.
mm,
Not all.
mm.
So 50% is good. นี่เห็นไหม
Ooh, in English.
No, no. Don't say like that.
Don't say.
Because she,
Oh, don't say. <laughs>
yes.
Only this.
Mm.
Take. Wow.
Why you don't stop?
No, I like. <laughs>
Because you got another daughter.
No,
She was crying.
never mind.
She was crying.
Mm,
Crying, you know?
mm,
She was crying.
mm.
เนี่ยความดีไซน์นี่กินได้หรือเปล่ากินได้หรือเปล่า
Can eat.
Because writing is there.
Not like cream.
Can eat. Green.
Cream. You can take cream. Milk, milk. Cream and milk, milk. Cream and milk.
But writing
Huh?
alphabet, alphabet, alphabet.
Alphabet, but alphabet is go chocolate,
Can eat.
not creamy. Can eat.
Because you talk too much.
Oh, that try, try, try.
อ๋อเอาแล้ว
อืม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 
Very delicious. Very delicious.
Delicious.
No need for dinner anymore. And this is dinner now
อืม
already.
อืม
ฮอกไกโดพุดดิ้ง
อืม
มาจากฮอกไกโด This came from Hokkaido. บริษัทมาจากฮอกไกโด
Finish
อือฮึ
because very delicious.
No.
Finish.
No. Not finished.
Not you finish.
Ah, not finish. Only ice.
Only ice.
Only ice. Finish.
Different. This one is different. It's ice. You are prepare. You are is prepare.
อืม
<laughs>
She's still taking pictures. Go once again.
อ่ะบริเวณหน้าร้าน Farm Design Hokkaido Japan 1987 นะคะ วันนี้ Happy Family มากินเค้กฮอกไกโดชีสเค้กแล้วก็น้ำช็อกโกแลตช็อกโกแลตอร่อยมาก ช็อกโกแลตอร่อยมาก ช็อกมูมูก็อร่อย อร่อยหมดเลย สั่งแล้วค่ะ สั่งแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว Finish.
Good.
อืม อืม
มา Help.
เยอะเลยแม่กินไม่หมด
I help you.
Yes. กินเลย
โกโก้
อะไร
Help, help, help.
White malt, white malt.
White malt help.
พ่อกินยาหน่อยลูก อ๋อหลอด อ๋อผมก็ชอบไม่ชอบหลอด พ่อชอบหลอด
อ่ะ
แบบกินไปเลยโกโก้อย่างนี้เลยลูก อืม อ่า เย็น
เย็น
อืม
<laughs> Very cool.
Very cool, yes.
Very cool.
I have to take medicine now.
What time is it? What time is
Almost 7 p.m. Almost.
Almost 7 p.m.
อืม Six, about 6:40.
About 6:40, 42.
6:42. 6:42.
Wow.
I think you can add music to your video.
อืม
No need to talk all the time. You can add music.
อืม
Yeah.
อืม
อืม
License free music.
Music.
Mm.
With no license. You can find license free music.
อืม Indian music.
No, no, not Indian.
Not Indian music. It's license. Indian music is licensed.
Yes, license.
Any music, but
Copyright, copyright,
no, we call it license free, royalty free music.
copyrighted.
Free music.
Mm. Maybe you can add music. So when we talk, no talking sound. It's music.
Yes, all the time.
You don't have to so don't have to cut. You don't have to cut it
อื ม
because no talking sound.
อืม อืม
You can still add music.
อืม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 
So you will still have the footage.
อืม
Because sometimes nonsense talking.
<laughs> Nonsense.
อืม
Never mind nonsense.
In English we call loose talk.
Loose talk.
ไร้สาระ
Loose talk. Loose talk.
Loose talk ไร้สาระ
Loose talk.
Loose talk ไม่ใช่ nonsense
อ๋อ loose talk
nonsense นั่นมันว่าเขา
อ๋อ loose talk.
Loose talk บอกว่า don't talk loose, don't talk loose.
พ่อไปกินเสร็จแล้ว Farm Design Hokkaido Cheesecake จับดีๆพ่อ
ไม่ทายหรอ
ถ่ายเพราะว่าแม่กินเค้กที่ร้าน Farm Design
รุ่นแม่ดูผมก็ยืน
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเอา ตัวไม่รู้ผลิตภัณฑ์ไม่รู้ตัว ผมก็เป็นผลิตภัณฑ์
โกโก้โกโก้เอาไหมเนี่ยเขาขายหรือขายหมดแล้วเนี่ย
อ่า
เนี่ยขายหมดแล้วใช่ไหม ลิตเติ้ลซีเนี่ย ไป กลับบ้านแล้วโอ๊ย1 ทุ่มแล้วมั้งพ่อผลไม้เหรอไม่อิ่มแล้วอะพ่อ อิ่มแล้วพ่อ โอ้อะไรเนี่ยไมโล
กินยัง
รถโรงเรียนภูเขาไฟระเบิดนู่นนู่นนู่นไมโลรถโรงเรียนภูเขาไฟระเบิดกินแล้วอิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้ว แต่มันน่าสนใจนะ
อ๋อน่าสนใจอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
แต่ ทำไงอ่ะโกโก้
ไม่เอาไม่เอา
โกโก้เอาไหม
No, no, no,
เอาไหมแก้วหนึ่ง ไหม
no, no, no,
ภูเขาไฟระเบิด
no, we are full.
อ้าว ให้โกโก้ลองแก้วเล็กแก้วเล็กแก้วเล็ก35
We are full now.
บาทแก้วเล็ก
Okay.
ช่วยพ่อช่วยดิ
<laughs> แก้วเล็ก แก้วเล็กแก้วเล็ก
กินคนกินกันหมดแก้วเดียว
แก้วเล็ก 35 บาท
นี่อันนี้แก้วเล็กใช่ไหมครับ
นี่ไง ไมโลรถโรงเรียนภูเขาไฟระเบิด กรอบนอกนุ่มในไส้เย็น
ไม่ หรือถ้าไม่พร้อมก็กินอย่างนี้ก็ได้
ไหน อ๋อ
จะเอายังไง
เอาโกโก้ชอบยังไงล่ะลูก
อย่างนี้ก็ดี
แบบนี้กลับบ้านขวดละ39 3 ขวด 100ค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้ดีกว่า
เหรอ
7 วันเข้มข้นเลยค่ะ
เหรอได้
7 วัน
เพราะว่าตอนนี้อิ่มแล้วเอางี้ก่อน 3 ขวดไหม
เพราะว่าอิ่มแล้ว
เอากี่ขวด
3 ขวด
เอาแบบขวดก็ได้
อันนี้เอาด้วยไหมคะ
ไม่เอา
โอเคค่ะได้ค่ะ
เพราะว่าอิ่มแล้ว
พอดีมันเพิ่งกินมา
จ้ะ
เพิ่งกินเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งเห็น
เพิ่งเห็ น
อ่า โอเค
มีขนมปังด้วย
เข้มข้น
อ๋อไมโลรถโรงเรียน
เก็บได้ 7 วัน
7 วันในตู้เย็นเลยค่ะ
7 วันใส่ตู้เย็นนะ
พรุ่งนี้ก็หมดแล้วจ้า
พรุ่งนี้ก็หมด
3 ขวดเท่าไหร่คะ
3 ขวด 100 ไม่เป็นไร
ขวด 100 ค่ะ
พอแล้ว โอเคเอา
มีแต่หลอดใหญ่เนาะ
ถ่าย รูป
ครับ
Thank you.
โอเค ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปเลย
พ่อให้ตังค์หรือยัง
ให้แล้ว
อ๋อ โอ้ เออเรากินอิ่มแล้วขึ้นมาข้างบนเจอขนมเยอะแยะเลย
งงไหมล่ะเฮ้ยมี Tiger Sugar ด้วย
เหรอ มี Tiger Sugar ด้วย
อ้าวแม่
มี Tiger Sugar
เต็มเลย
อ้าว
ของกินเต็มเลย
นั่นแหละมีชื่อว่า Sweet อะไรลูก Aholic Sweet Aholic
สวีท
Sweet Aholic
ของกินเต็มเลย
ขำมากอ่ะ
แม่ไปทางนู้น
โอ๊ยไม่แม่ขำอ่ะแม่กินอิ่มแล้วมาเจอขนมเยอะแยะเลย
ควรจะกินตรงนี้
นี่ Sweet อโล
แม่ควรจะต้องกินตรงนี้
Sweet Aholic
เห็นไหม
อ้าว
นั่งหลัง นี่แม่มาทางนี้
โอ้ยพ่อ
ของกินเต็มเลย
เยอะมากเลยเด็กๆก็ชอบดีๆพ่อดูสิ
แล้วเรา ไม่มา เราอึดอัดตรงนั้น
โอ้
เห็นไหม
นี่พ่อมี buy one get one ด้วย
มีซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย
เต็มเลย
อ้าวแล้วเราจะกลับบ้านแล้วอ่ะ
แต่ว่า
ฮะ
no sitting
No sitting อ๋อให้ซื้อกลับบ้าน ซื้อกลับบ้าน อ้าวไอติมก็มีนะพ่อ โอ้ย
ต่อไป
ไปไปไป ไปจะกลับบ้าน ขำ
อันนี้มันนุ่มๆนะแม่
นุ่มๆเหรอพ่อ
Probably
อ๋อ
10 199
นุ่มๆนุ่มๆนู่น 50% อ๋อ
190.
ค่ะ ก็จะถ่ายรูปตรงไหนดี ตรงนี้ได้ไหมลูกที่ตรงนี้ก็ไม่มีคน
โอ้
ดีไหมลูก พ่อ
นี่ช่องนี้ช่องนี้
ช่องนี้พ่อ
ช่องนั้นช่องนั้นช่องทางเดิน
ตรงนี้ลูกตรงนี้ ตรงนี้ ถ่ายรูป
แต่ก็ถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อ Thank you for watching. Please subscribe Happy Family. ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมช่อง Happy Family นะคะ กรุณากดติดตามช่อง Happy Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ